วันนี้เราจะมาทำความสะอาดเหรียญค่ะ ถ้าเหรียญเก่าไม่ค่อยสะอาดเนาะเราก็ทำได้ง่ายๆค่ะ เราก็มี กล่องพลาสติกนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ เกลือป่นค่ะ แล้วก็ผสมให้เข้ากันค่ะ พอผสมเข้ากันดีแล้วเนี่ยเราก็เอาเหรียญที่ไม่สะอาดเนี่ยมาทำความสะอาด เรามีอยู่8เหรียญ เราจะเก็บไว้4เหรียญไว้เทียบกันเนาะ แล้วก็4เหรียญแล้วก็เอามาใส่ลงในน้ำส้มสายชูกับเกลือป่น ตอนนี้เราก็เห็นความเปลี่ยนแปลง นะคะ เห็นไหมคะ เหรียญก็เริ่มสะอาดขึ้น จะกลับด้านก็ได้ค่ะ ก็ทิ้งไว้ประมาณ 10-20 วินาทีค่ะ หลังจาก 20 วินาทีค่ะ เราก็เอาออกมาล้างน้ำค่ะ ขั้นตอนนี้สำคัญนะคะ เราต้องทำความสะอาดล้างน้ำ แล้วก็ใช้ผ้าเช็ดให้แห้ง แล้ววางไว้บนกระดาษทิชชู่อเนกประสงค์ค่ะ แล้วก็ จะเช็ดเหรียญให้แห้งค่ะ ให้ดูเหรียญแรกนะคะ หลังจากที่เราเอาแช่ในน้ำส้มสายชูกับเกลือป่น เห็นไหมคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะ เดี๋ยวให้เทียบกับเหรียญที่เรายังไม่ได้แช่นะคะ เห็นไหมคะ แตกต่างกันเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวเราทำความสะอาดทั้งหมดเลยเนาะ แล้วก็เช็ดให้แห้งค่ะ เอามาเทียบให้ดูนะคะ อันนี้4เหรียญที่เรายังไม่ได้แช่น้ำส้มสายชูกับเกลือนะคะ แล้วก็4เหรียญด้านล่างที่เราล้างทำความสะอาดแล้ว จะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยนะคะว่าแตกต่างกันเนาะ นี่ค่ะ